สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ ราศีมิถุน ราศีตุล ราศีกุมนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม พศ 2565 นะคะ เช็คดวงความรักนะคะ สถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น จะเจอกับความรักแบบไหนอะไรยังไงนะคะ เป็นการเช็คพลังงานล่วงหน้า อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนทุกท่านนะคะ เวลาที่ใช้คำพูดว่าบางคนบางท่านมันอาจจะนะคะ ก็คือบางคนถ้าไม่ใช่ตรงกับคุณก็คนอื่นนะคะ เป็นการดูแบบ general reading คือภาพรวมแบบกว้างๆนะคะ เอาเป็นแบบว่า มีแนวโน้มอะไรยังไงให้เราได้รับรู้ไว้นะคะ ชาวธาตุลมวันที่นะคะ หรือราศีของหมอแจนเนี่ยเป็นแบบตะวันตกนะ วันที่อยู่ใต้ description box นะคะ ส่วนใครที่คิดว่าตัวเองอะนะคะ มีราศีโหราศาสตร์ไทย ดาวศุกร์ดาวจันทร์ที่คุณทราบอะของโหราศาสตร์ไทยนะคะ ราศีลัคนาเนี่ย ถ้าดูคิดว่าเอ้ยมันตรงว่ะช่องหมอแจนดูอันนี้ตรงของฉันดูได้นะคะสมมุติว่าเช่น เราอยู่ราศีเมษนะคะ ทีนี้พอในคลิปหมอแจนเป็นธาตุดิน เราก็ไปดูธาตุไฟกับธาตุดินแค่นี้ง่ายๆนะคะ เราก็จับพลังงานว่าเฮ้ยของฉันมันควรจะแนวโน้มตรงส่วนไหนจุดไหนอะไรแบบนี้นะคะ โอเคนะ ชาวธาตุลมนะ สามารถดูราศีที่เป็นข้างเคียงอย่างเงี้ยได้ เช่นสมมุติว่าดาวจันทร์เราอยู่กรกฎน้ำเราก็ไปฟังคลิปความรักธาตุน้ำนะคะ แล้วเราก็ดู ของราศีที่เป็นไอเนี้ยอะไรนะ เหมือนว่าดาวจันทร์หรือดาว เขาเรียกว่าอะไรอะราศีของเราอยู่ธาตุไฟเราก็ดูน้ำกับไฟอย่างเงี้ยค่ะเนาะเอามาเขาเรียกว่า adapt เอามาผสมรวมๆกันว่าเป็นยังไงนะคะ เอาละค่ะชาวธาตุลมนะคะ สิ่งที่คุณจะได้เจอความรักนะเดือนกรกฎาคมนะคะเรามาดูกันนะคะ สถานการณ์เนี่ยเราจะพูดรวมหมดเลยนะคะ เราจะไม่ได้แยกย่อย แต่เราอาจจะอ่านตามไพ่ คือถ้าไพ่เน้นคนโสดก็โสด ถ้ามีคู่ก็มีคู่ หรือในความสัมพันธ์ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย คุณกำลังจะเจอเนี่ยนะคะ ธาตุลมส่วนใหญ่นะคะ จะเจออะไรเนี่ย โอเคเนี่ย ธาตุลมเนี่ยเจอความรักสุดๆเลยนะคะ ตัวเลือกทางเลือกชัดเจนนะคะ ดวงแบบ ธาตุลมคะตุลกุมมิถุน คือคุณมีคนมามอบความรักอะนะคะ มันเหมือนคุณอาจจะมีใครที่พูดคุยติดต่อสื่อสารอยู่แล้ว มันมีตัวเลือกและทางเลือกมาให้ในความรักนะคะ คุณอาจจะไปเจอใครที่คบคนหลายคนก็ได้ หรือตัวคุณมีเสน่ห์ก็ได้เช่นกัน ให้ระวัง เพราะอันนี้มันเป็นอิทธิพลที่แฝงเร้นคือทำไมคะ 7ถ้วยนะคะนะ7ถ้วยเหมือนว่าอุ้ยคนคนนี้เข้ามามอบความรักให้ฉันทำไมคะ อุ๊ยเหมือนกับตามที่เราฝันจินตนาการไว้เลยเขามามอบความรักให้ฉันแต่เราทำไมคะก็พิจารณาดูนะคะนะด้วยทำไมคะ ด้วยประสบการณ์ของตัวคุณเองนะคะธาตุลมว่าคนนี้จะมาในสไตล์ไหนเจอสถานการณ์จริงเป็นอย่างไรมีคนมามอบความรักให้คุณนะคะความรักนะคะ The Lover นะมีที่น่าจะมีราศีที่เกี่ยวข้องนะคะ มิถุนของคุณเองอะแล้วก็เมษนะคะอะ ราศีอะไรที่อยู่ในไพ่10ใบหมอจะพูดแล้วก็เปิดให้นะคะ นะคะ The World นะคะสัมพันธ์กับต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลได้ไหมสัมพันธ์กับออนไลน์ได้ไหมได้นะคะเข้ามาแบบรวดเร็วได้ไหมได้ นะคะเหมือนว่า เขาเรียกว่าอย่างไรอะ เรากำลังคุยกับใครสักคนหนึ่งที่ดูอยู่ในอดีตนะคะเดือนที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือคุยกันมานานแล้วมีโอกาสที่จะเข้ามาหามาคบมาเจอหน้าอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ ตัดสินใจเดินทางมามอบความรักความสุขสวีทอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ด้วยนะคะ นะคะความรักแบบ มันมีพลังงานที่แบบว่าถ้าเป็นคนโสดนะที่ยังแบบว่าไม่ได้คุยกับใครเลยมันจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกเยอะแยะมากมายจนคุณเวียนหัวเลยแหละนะคะนะ เป็นคนตอนช่วงนี้มันเหมือนดวงแบบกำลังมีเสน่ห์ในการพูดคุยติดต่อสื่อสารใครๆก็อยากจะมาชอบมารักมาเสน่หามาช่วยเหลือมา support นะคะแต่เป็นคนที่แบบค่อนข้างที่โรแมนติกนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลได้หรือจะเป็นคนไทยก็ได้เช่นกันนะคะราศีที่เกี่ยวข้องมีแค่2ราศีของพวกคุณนะคะมิถุนกับเมษนะอาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับอะไรคะเป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่การงานดีนะมีความเป็นผู้นำเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรก็ได้เช่นกันนะคะหรือเป็นคนหน้าตาดีมีเสน่ห์พูดจาดีอะไรอย่างนี้อารมณ์หวานสวีทก็ได้เช่นกันด้วยนะคะ นะ ส่วนนะคะบางคนก็อาจจะเป็นความรักที่เป็นทำไมคะตัวเลือกทางเลือกเนี่ยที่เข้ามาเพราะอะไรหมายถึงว่าเรากำลังคุยกับใครสักคนหนึ่งที่กำลังดีๆจะเจอกันหรืออะไรเงี้ยอยู่ดีๆแฟนเก่าแม่งก็ติดต่อกลับมานะคะให้เราแบบว่าขอโอกาสอย่างเงี้ยทำให้ทำไมคะเราลังเลใจสองจิตสองใจเพราะว่าเหมือนแบบการตัดสินใจยังไม่ได้เลือกใครสักคนหนึ่งมันมี2สถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเหมือนมันมีใครเข้ามาให้เราเลือกเยอะตัวเลือกทางเลือกอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ สามารถเป็นทั้งเก่าแล้วก็ใหม่ได้หรือใหม่ทั้งหมดเลยก็หลายคนอะไรแบบนี้เราก็เลยรู้สึกเหมือนว่าทำไมคะเพราะไพ่ใบแรกของคุณมันเป็น6เหรียญเอ้ยไม่ใช่7เหรียญเห็นไหมคะเนี่ย7เหรียญคือฉันขอดูก่อนหรือว่าความสัมพันธ์นี้เขาจะจริงจังชัดเจนไหมมีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้ไหม ถ้าใครที่พื้นดวงเดิมความรักดีๆนะคะช่วงนี้มีสิทธิ์ที่จะได้ตกลงปรงใจกับใครก็ได้นะ ตกลงปรงใจแบบ กูดูมาสักระยะหนึ่งแล้วเขาจะมาหาแล้วอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะเลือกคุณก็ได้นะเขาอาจจะแบบตัดสินใจเลือกคุณเลยอย่างเงี้ยนะคะเป็นไปได้เพราะEmperor กับ The World เนี่ยมันหมายถึงว่า เขาตัดสินใจเลือกแล้วเนี่ยนะคะแบบเอาความรักมามอบให้คุณนะคะอาจจะมีของฝันของกำนันบางสิ่งบางอย่างอะไรที่เอามาให้คุณนะคะบางคนอาจจะแบบน่าจะเป็นการ ของฝัน จัดงานผูกข้อไม้ข้อมือหรืออะไรก็ได้นะคะแต่อาจจะไม่ได้แต่งอะไรที่เป็นแบบใหญ่โตนะในกรณีที่คนที่ดูใจกันไว้นานแล้วแล้วมาเจอตัวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีสิทธิ์ที่จะได้ลงเอยมีสิทธิ์เจอคนถูกใจลงเอยอะไรเงี้ยแต่อาจจะไม่ได้จัดงานแต่งแบบใหญ่โตอะไรนะคะเพราะมันเหมือนแบบ เป็นการให้เงินค่าสินสอดหรือเป็นการผูกข้อไม้ข้อมืออะไรที่มันเป็นในทำนองแบบว่าไม่ได้แต่งใหญ่โตอ่ะ มันไปทำนองนั้นนะถ้าใครที่เจอหรือตัดสินใจในเดือนกรกฎาคมนะคะ แต่ถ้าคนที่ยังไม่มีความรักอ่ะ มีคนเข้ามาแหละนะคะมีคนเข้ามาคุยเยอะ ดวงกำลังมีเสน่ห์นะคะช่วงนี้กำลังฮอตนะคะธาตุลมนี่ energy ของคุณเป็นธาตุน้ำนะแสดงว่าทำไมคะความรักเนี่ยเข้ามาไม่ขาดสายเลยนะคะเนี่ยความรักเข้ามาเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเดินติดต่อสื่อสารทำงานหรือโซเชียลออนไลน์เนี่ยมันมีคนที่พยายามทำไมคะจะเข้ามาคุยอ่ะ แบบชัดเจนเลยว่าจะจีบเราอ่ะนะคะ มีเสน่ห์นะคะ เนี่ยมีเสน่ห์คนเห็นคนก็แบบว่า <coughs> รักเสน่หาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ต้องให้ระวังนะคะ บางครั้งมันมีพลังงานของเขาเรียกว่า ต้องระวังต้องดูดีๆเพราะว่าทำไมคะเราไม่รู้ว่าคนที่เข้ามาคบคุยกับเราเนี่ยที่เราเจอเนี่ยนะคะเขาอาจจะคุยหลายคนก็ได้เพราะอิทธิพลที่แฝงเร้นคือมาเร็วไปเร็วได้ด้วยแล้วก็ตัวเลือกทางเลือกค่ะนึกออกปะคำว่าตัวเลือกทางเลือกเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกก็ได้และไพ่พลังงานอาจจะสลับไปว่าเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกหรือคุยหลายคนแค่ดูๆกันอยู่หรือยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะก็ได้เช่นกัน นะคะหรือมาเร็วแล้วก็ไปเร็วก็ได้คนที่เราคุยหลายคนเนี่ยนะคะมันเป็นสถานการณ์แบบนั้นนะคะอาจจะแบบว่าเข้ามาเร็วไปเร็วคือเอ้ยมาหาผลประโยชน์ไหมเพราะมันมี6เหรียญคือเขาจะจ่ายให้เราหรือเราจะจ่ายให้เขาก็แล้วแต่สถานการณ์ว่าคุณไปเจอคนแบบไหนเห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมคะความสวีทมันมาพร้อมกับทำไมคะผลประโยชน์ด้วยนะดูดีๆด้วยนะคะอย่าคือมันเหมือนว่าเพราะ7ถ้วยมันเหมือนการขายฝันนะคะนึกออกปะ การขายฝันที่มาในรูปแบบความรักหมอไม่ได้จะพูดหรืออะไรให้ชาวธาตุลมเครียดนะเพราะว่าถ้า ทำไมคะ เพราะ7เหรียญจริงๆมันหมายถึงว่าการมองเงินหรือผลประโยชน์ก็ได้คือเหรียญนะธาตุอะค่ะธาตุดินนะคะนึกออกไหม คือผลประโยชน์ที่เราจะมีให้เขาปะในความรักเช่นเอาความรักมาให้เราเอาความสวีทมาให้เราแต่ในท้ายที่สุดขายฝันขายจินตนาการนะคะโดยเฉพาะคนต่างชาติอันนี้คือดูดีๆด้วยนะคะเห็นไหมคะ7ถ้วยเนี่ยมันเป็นเหมือนว่าอยู่ในฉากฝันจินตนาการความสัมพันธ์คือมันออนไลน์ชัดเลยอะบางทีอาจจะเป็นคนไทยก็ได้แต่คืออยู่ในออนไลน์ความสัมพันธ์ที่เป็นออนไลน์นะคะเพราะว่าทำไมคะเนี่ย Knight of Cup กับ6เหรียญเนี่ยคือใครจะเป็นคนจ่ายตังค์ให้ใคร ถ้าเกิดว่ามาในรูปแบบที่เป็นแบบขอความช่วยเหลือหรืออะไรอย่างนี้ คุณอาจจะเจอก็ได้ทำไมคะ ทีนี้ถ้าคุณรู้สึกถ้าเกิดเจอแบบนี้ทำไมคุณก็เนี่ยค่ะ Knight of Swords เห็นไหมเราก็เห็นไหมคะ ไปเร็วเคมเร็วอ่ะไปอ่ะไปไปจากฉันเถอะ The World Complete ไปจบไปขายฝันขายจินตนาการ มีพลังงาน energy ที่เหมือนแบบว่าทำไมคะพอเราไม่ให้หรืออะไรหรืออันมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือมีการขัดแย้งอย่างเงี้ยคือเราก็รู้ทันแล้วแหละถ้าขอความช่วยเหลือนะคะ มาในรูปแบบโอนเงินหรือเอาความรักความสวีทมาให้แล้วก็ทำไมคะ ขายฝันขายจินตนาการเราอะอะไรก็ได้ที่ขายฝันอะนึกคือเรานึกออกอยู่แล้วว่าขายฝันนะแบบจะมาหามาแต่งงานหรืออะไรขอให้ช่วยเหลือก่อนโอนเงินอะเนี่ยคือมันเป็นชัดเจนอยู่แล้วว่าขายฝันอะเราต้องเข้าใจนะคะเข้าใจอยู่แล้วนะคะเพราะว่า Knight of Cup เนี่ยมันก็เป็นในทำนองที่เหมือนทำไมคะมันอยู่ในห้วงฝันจินตนาการเพราะช่วงนี้ชาวธาตุลมทำไมคะ เซนซิทีฟความรัก เห็นไหมคะหัวใจหวั่นไหวอ่อนไหวง่ายในเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะคะเห็นไหมคะระวังคนที่เข้ามาหาผลประโยชน์ถ้าเรารู้ทันเกมเราฉลาดพอหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำไมคะเราก็ไม่ตก อยู่ใต้อิทธิพลพวกนั้นอยู่แล้วเพราะเราฉลาดพอถูกไหมคะนะคะKnight of Cup เนี่ยกับ Seven of Cup กับ Emperor เนี่ยมันหมายถึงว่าอยู่ในห้วงฝันจินตนาการได้ด้วยนะคะห้วงฝันจินตนาการที่เราคิดหรือมโนหรือเพ้อไปก็ได้ว่าคนคนนี้รักเราไอ้นู่นไอ้นี่มันหลายอย่างนะคะหมอบอกเลยนะหรือฉันไม่ได้คุยกับใครหรอกfeeling คนโสดนะเนี่ยถ้าไพ่เนี่ย3ใบนี้ขึ้นคือหุยฉันแบบดูซีรีส์แล้วฉันรักพระเอกในเรื่องนี้มากเลยfeeling นี้มันมาได้นะคะคือเรามีความสุขได้ด้วยตนเองอะค่ะนึกออกไหมแบบเฮ้ยฉันเห็นแบบคู่จิ้นคู่นี้รักกันแล้วฉันแบบรู้สึก fulfill อะเนี่ยอันอย่างเงี้ยก็ได้ด้วยนะคะมันเป็นแบบนี้นึกออกปะคืออารมณ์ feeling อะเพราะว่าทำไมคะ อารมณ์ความรู้สึกในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยธาตุลมอ่ะคุณจะเป็น moment เนี้ยชอบดูอะไรที่มันเป็นแบบคู่แมวน่ารักน่ารักคู่กันเขารักกันหรือคู่จิ้นคู่นี้ฉันชอบดูทุกวันเลยฟังเพลงรักมีรูปเขาประกอบอย่างเงี้ยก็ได้ก็มันเป็น energy ใช่ไหมคะ ความเพ้อฝันจินตนาการที่อยู่ในหัวเราทำให้ตัวเราทำไมคะ happy ending อ่ะนึกออกไหมความรักอ่ะมันเป็น feeling นี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะไม่ใช่ว่าเฮ้ยจะมีใครจีบเรานู่นนี่นั่นอะไรคือเฉพาะคนเฉพาะบุคคลนะคะเฉพาะคนด้วยเฉพาะบุคคลคือมันเหมือนว่าเป็นการเติมอารมณ์ความรู้สึกของตนเองที่เรารู้สึกเหมือนว่า เฮ้ยอารมณ์ดีอ่ะ นะไปเจอซีรีส์สักเรื่องหนึ่งแล้วเราก็รักแล้วก็ติดตามแล้วก็ดูเนี่ยพระเอกคนนี้ช่างดีเหลือเกินโรแมนติกซื่อสัตย์กับความรักเนี่ย เราก็ทำไมคะเราก็จินตนาการว่าเฮ้ยฉันอยากมีแฟนแบบนี้อยากมีความรักที่เป็นคนแบบนี้เนี่ยได้ใช่ไหมคะนึกออกไหมมันเหมือนว่า เหมือนเราใช้กฎแรงดึงดูดกับความรักที่ฉันเห็นฉันดูในซีรีส์และฉันเนี่ยจินตนาการว่าฉันอยากได้แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะมันเป็น feeling แบบนี้เลยด้วยเกี่ยวกับเรื่องความรักอะเพราะว่าทำไมคะเรารู้สึกเหมือนว่าอุ๊ย จิตใจอ่อนไหวเซนซิทีฟเกี่ยวกับเรื่องความรักแต่มันก็ไม่ได้เดือดร้อนใครหรืออะไรเราก็มีความสุขของเราอะนะมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นนะเพราะว่าหมอจะอ่านตามไพ่นะคะบอกเลยนะคะบางคนก็ทำไมคะแบบ มีคนคุยก็คุยมีคนเข้ามาคุยเยอะแยะก็คุยแต่บางคนเราก็ไม่อยากคุยเรารอใครสักคนหนึ่งที่แบบว่าอยากจะมาหาเราหรือที่ดูกันไว้อะมันเหมือนเรานั่งคอยเห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมเรานั่งคอยความรัก คนที่อยู่ทางไกลอะเอาง่ายๆอะไกลกับคุณอะไม่ระบุแล้วกันว่า ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศนะคะรอคอยด้วยทำไมคะ รอคอยด้วยใจจดจ่อว่าเฮ้ยเขามาจริงไหมเขาขายฝันฉันหรือเปล่าเขาจะมาจริงหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยเทือกเนี้ยนะคะมันเป็นคล้ายๆสไตล์นี้แหละเขาจะเลือกฉันจริงหรือเปล่าวะเขามาจริงไหมเขารักฉันจริงหรือเปล่าและท้ายที่สุดเขาเจอฉันแล้วเขาจะพอใจไหมหรืออะไรแบบเนี้ยก็เป็นแบบนี้ได้เหมือนกัน นะคะรอคอยความรักพบรักตัวเลือกแล้วก็ทางเลือก ใช่อยู่ที่คุณนี่แหละตัดสินใจบางคนทำไมคะตัวเลือกทางเลือกคือเฮ้ยฉันก็โสดมานานแล้วนะ แต่หัวใจฉันก็รู้สึกชุ่มชื้นมีความสุขก็ไม่ได้มีแฟนหรอกก็ทำงานไปอะไรแบบเนี้ยแต่ทีนี้แบบพอมีคนมาคุยก็อ้าว จะโสดหรือว่าจะมีแฟนดีวะอะไรเงี้ยมันก็เป็นโมเมนต์แบบนี้ได้มันเป็นโมเมนต์นี้ได้เช่นกันมันเหมือนว่าแบบ ไม่ได้ไอเนี้ยแบบยังไงอะ ไม่ได้ยึดติดเกี่ยวกับเรื่องความรักอะไรแบบเยอะเยอะเกินไปอะไรแบบนี้นะคะแค่แบบถ้าคนเข้ามาก็แบบฉันขอดูก่อนนะ7เหรียญ7ถ้วยเนี่ยคุณเห็นไหมคะคือเขาเรียกว่าอะไรอะ เดือนกรกฎาคมเนี่ยนะธาตุลมแสดงว่าคุณต้องมีอิทธิพลคือ หมอขอเท้าความโหราศาสตร์ไทยนิดนึงนะคือดาวมฤตยูนะวันที่7เดือน7กรกฎาเนี่ยถูกไหมคะมันจะย้ายไงแสดงว่าชั่ว7ทีดี7หนของคุณน่าจะหมดเปาะหลุดเปาะแล้วแหละนะคะ คือเราไม่รู้นะว่าพื้นดวงชาวธาตุลมบางคนนะคุณอยู่ตรงไหนอะไรเราไม่ได้เจาะลึกดวงของใครนะคะคือเพราะมันมีอิทธิพลอันนี้หมอก็จะพูดโยงว่า ชั่ว7ทีดี7หนในอดีตมันเป็น energy อะไรยังไงนะคะมันอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างมันถึงสถานการณ์ที่กำลังจะเข้ามาค่อยๆเข้ามาค่อยๆเคลื่อนนะคะนะหลายอย่างบางคนแบบที่ผ่านมาความรักไม่ดีก็อาจจะได้เจอใครถูกไหมคะเข้ามาค่อยๆทยอยทยอยเข้ามาหรือ feeling เรารู้สึกว่าเฮ้ยความเปลี่ยนแปลงเริ่มมาที่ฉันแล้วเว้ยนะคะที่ผ่านมา7ปีนั้นก็ปล่อยมันไปเพราะเดือนกรกฎาคมเนี่ยพออะไรมันเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะเราก็จะรู้แหละ พื้นดวงเรา เป็นยังไง นะคะนึกออกไหมบางคนนะมีแฟนเว้ยบางคนย้ายประเทศนะคะบางคนทำธุรกิจหรือบางคนทำอะไรก็ได้คือมันเหมือนมีสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากจะได้อะหลายอย่างอะ หลายอย่างที่คุณอยากจะทำอยากจะได้หรืออะไรก็แล้วแต่ความรักหรือคนรักที่คุณคิดว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้เนี่ย มันก็ทำไมคะทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ย ความเปลี่ยนแปลงกำลังจะทยอยมา ไม่รู้ว่าพวกคุณจะเจอในเคสสไตล์ไหนนะคะ ว่านัดเจอหรือแฟนเก่ากลับมา หรือมีหลายคนคุณก็ยังไม่เลือก หรือ feeling แบบโอ้ย happy กับตัวเอง ดูหนังดูทีวีซีรีส์โอ้ยความสุข fulfill ทำงานประสบความสำเร็จไป เงินก็มีอะไรเงี้ย ไม่สนใจเรื่องความรักอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่า ทำไมหมอถึงทายในทำนองนี้ เพราะว่า บางคนก็เขาก็ห่วงแหนความโสดอะถูกไหมคะของเขาเนาะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณ ตัดสินใจในชีวิตของตัวเองแบบไหน เพราะว่าไพ่มันมาเชิงไหนหมอก็จะทำไมคะจะบอกแบบนั้น เพราะอันเนี้ยเวลาที่เราดู ภาพรวมอะเราต้องพูดแบบรวมไม่เจาะจงไม่ได้นะคะ หมอบอกเลยนะคะธาตุลมนะ มิถุน ตุลแล้วก็กุมนะคะ ฟีลลิ่งในหัวใจแบบโอ้ยคนนี้เหมือนคนในจินตนาการเลย หรือบางทีคุณอาจจะแบบได้ติดต่อสื่อสารกับใครสักคนหนึ่งทางไกลที่แบบโอ้ยโรแมนติกมาก เป็นเหมือนในซีรีส์เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ มันอาจจะมีตัวจริงแต่เรารู้สึกในช่วงเดือนนี้เรารู้สึกกับคนนี้แบบนี้ เขาทำแบบนี้กับเราโรแมนติกทุกวันเลยคุยคุยคุยอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้เช่นกันนะคะ ก็เหมือนแบบเป็นการที่ดูอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเรานะดวงโคตรโชคดีเลยเนี่ย คือทำไมคะ คนนี้ก็ส่งของฝันให้เราดอกไม้ นะ ส่งดอกไม้ให้เราซื้อดอกไม้ หรือมีสิทธิ์ที่จะโอนเงินให้เราใช้ ถ้าเราดวงดีหรือโชคดีนะคะ นึกออกไหมคะ เพราะ6เหรียญมันเหมือนเป็นการจ่ายอ่ะ จ่ายในความสัมพันธ์ แต่เราไม่รู้ว่าธาตุลมคุณจะเป็นคนจ่ายเขา หรือเขาจะจ่ายให้คุณก็ อยู่ที่ตัวคุณนั่นแหละนะคะ ว่าเจอสถานการณ์ไหน คือเราบอกไปหมดแล้วนะ ทั้งดีและไม่ดีนะ สามธาตุที่พูดไปนะ ไม่ได้ละเอียดขนาดธาตุลมนะ หมอบอกเลยนะ อันนี้พูดแบบลึกสุดแล้วนะ ก็ขอให้พบเจอสิ่งที่ดีๆแล้วกันนะคะ สิ่งที่ ไม่ดีที่พูดหรือบอก คือไม่ได้ให้กลัว คือให้เตือนไว้นะคะ จะได้ไม่ต้องเสียรู้ หรือ เขาบอกว่ายังไงอะรู้ไว้ก่อนที่จะโดนอะดีกว่า หรือไม่ใช่ว่ารู้ทั้งรู้ก็ยอมโดน <laughs> ไม่ก็แล้วแต่ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะ หมอแจน <coughs> ไม่ได้ดูดวงให้ผู้หนึ่งผู้ใด และไม่ได้เจาะจงว่าเป็นดวงของใครนะคะ โอเค เข้าใจตรงกันตามนี้นะจ๊ะที่รัก อยากได้ความแม่นยำเป็นของคุณเอง เช่น หมอหนูคุยกับคนนี้อยู่นานแล้ว แม่งจะมาหาหนูไหมเนี่ย มาเปิดดวงส่วนตัว 599 โอนเงินมา เดี๋ยวจะดูคิวให้ ถ้าวันนั้นมีคิวก็จะดูให้เลยนะคะ เราจะดูล่วงหน้าไป6เดือนแหละ นึกออกไหมคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่า เราต้องรู้วันเดือนปีเกิดนะ ถ้าต้องรู้เวลาเกิดด้วยน่าจะดีที่สุดนะคะ เราจะเช็คดวง อันนี้ 990 บาทนะ ไม่ได้พูดคุยนะ อันนี้คือเราจะส่งพิมพ์เป็นข้อความ พิมพ์ข้อความต่อไปนะคะ ว่าดวงคุณเป็นเนื้อคู่ไหม 990 บาทนะคะ นึกออกเปล่า ต้องรู้ปีนักษัตรเขานะ วันที่อะไรต้องแม่นยำนะคะ ถ้ารู้เวลาตกฟากทั้งสองคนเนี่ย ยิ่งโคตรได้ความแม่นยำ เราจะเช็คโหราศาสตร์ไทยแล้วก็ไพ่ทาโร่นะคะ นะจ๊ะ ส่วนเลขมงคลหาแฟนต่างชาติคือ1อย่างนะ 599 แล้วก็เสริมดวงความรักการงานการเงินแบบรวม 599 บาทนะคะ อันเนี้ยเลขมงคลเนี่ยคือดีเวอร์หมอบอกเลยนะคะ บางคนจัดไปเนี่ยได้แฟนหรือคนที่คุยก็ทำไมคะเสน่หาแบบโอนเงินให้ใช้อ่ะ อันนี้คือเราพูดในสิ่งที่ดีว่ามันมีแบบนี้จริงๆ ยังไม่เจอตัวหรอกคุยแป๊บเดียวแม่งโอนเงินมาให้10,000อะไรเงี้ย แต่หมายถึงว่าไม่ได้ไปหลอกเขาหรืออะไรนะ คือแบบเขาเสน่หาเขาอยากให้คือเหมือนว่าเงินแค่10,000เดียวบาทไทยอ่ะเขาคิดว่ามันเป็นแค่10บาทบ้านเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย ที่แบบคนที่เขารวยๆมากๆ มันก็มีแบบนี้นะคะนะ ยังไงก็แล้วแต่นะ เดือนกรกฎาคมก็ขอให้ชาวธาตุไฟนะคะ มี energy พบเจอความรักนะคะที่ดี หรือเราก็ fulfill ได้ในตัวเองของเราว่า เอ้ย เราดูซีรีส์เราก็มีความสุขได้ว่าอย่างเงี้ย puppy love ใจตัวเองอะไรแบบนี้ได้นะคะ ก็นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ